อำเภอพรรณนา
พันนาเนาะอืมไปวัดหลวงปู่อุ่นไหม เคยไปไหมวัดป่าเจ้าชุมพลวัดหลวงปู่ขาวเก่า
เคยไปแต่วัดหลวงปู่ฟั่น
ปู่ฟั่นโอ้สว่าง สว่างแดนดินเนาะของของท่านจันอุ่น มีสว่างแดนดินแล้วก็พันนานิคมมีหลวงปู่ฟั่น ถ้ำขาม ถ้ำขามแล้วก็วัดที่สร้างเจดีย์ข้างล่างเนาะ ที่ติดโรงพยาบาลเนี่ย
วัดป่าอุดมสมพร
อุดมสมพร สกลนคร อืมเป็นเมืองน่าอยู่นะสกล มีครบทุกอย่างนะสกล ปู่แบนก็ล่วงไปแล้ว พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ งานศพท่านเราก็ไป หลวงปู่บุญมีทิตะปุญโญหนองหลวง อยู่หนองหลวง หนองหลวงนี่น่าจะสว่างแดนดินนะ นี่เราก็ไปท่านเป็นอดีตเจ้าหน้าจังหวัด ไปเขียนหนังสือประวัติให้ท่าน พิมพ์แจกในงานศพท่าน แล้วก็ได้อัฐิมาจากหนองหลวงนั่นแหละ วัดเก่าแก่ สมัยหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น หลวงปู่พรสุมโน ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อพุธหลวงพ่อพุธนับถือมากเคารพมาก ท่านก็ไปเสียอยู่นั่นเราก็ได้อัฐิท่านจากนั่นแหละ หลวงปู่บุญมาโอ้ยหลวงพ่อพรหลวงปู่พรใครจะไปกล้ายุ่งกับท่าน ท่านเคร่งครัดน่ากลัวหลวงปู่บุญมาวัดศรีพนมเล่า นี่เราก็ตามหาท่านมานานไปเจอที่นั่นแหละท่านไปล่วงอยู่หนองหลวงนั่นแหละ ก็ได้อัฐิก็ให้มาเยอะเพราะที่นั่นก็ไม่ได้สนใจ อยู่กับหลวงปู่มั่น ตั้งหลายปี แต่พรเอ้ยเจ้าก็ได้ทุกอย่างแล้วหลวงปู่มั่น ออกจากเราไปเถอะเจ้าพร้อมแล้วงั้นปู่มั่นชมนะ บวชตอนแก่แต่ว่าเป็นพระขาว เป็นเณรตั้งหลายปีหลวงปู่มั่นไม่บวชพระนะ ที่ สุดท้ายที่สุดท้ายของท่านก็ที่หนองหลวงนั่นนะ สกลนครที่สว่างแดนดินมั้ง หนองหลวงน่าจะอยู่สว่าง ภารนานี่หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่แบนเนี่ยอำเภออะไรล่ะหลวงปู่แบน
อยู่ที่วัดป่าอุดมสมพรนะคะเจ้าค่ะ
หลวงปู่แบนธนากโรที่ วัด ดอยธรรมเจดีย์ เคยไปไหมล่ะ
เคยไป
อืมปู่แบน ตอนนี้ก็เหลือหลวงปู่อาวานเนาะ หลวงปู่วานวัดหลวงปู่มั่นเก่า มีกุฏิหลวงปู่มั่นโอ้ยท่านทำเจดีย์ใหญ่มากตอนนี้ บุญบารมีท่านพร้อมทุกอย่างแล้วหลวงปู่อาวาน ท่านผบตรปัจจุบันนี่แหละท่าน โยมเด่นโยมพี่เด่นนี่แหละไปช่วยทำแต่เริ่มต้น ซื้อเหล็กซื้อของก็ซื้อในที่ถูกที่ถูกทางก็ซื้อได้ถูก ซื้อเหล็กซื้อของถ้าผิดที่ผิดทางก็หนีกันเป็นล้านเลยนะจะซื้อของเยอะๆโยมพี่เด่นนะ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสเนี่ยผบตรปัจจุบัน ไปเริ่มตั้งแต่ วางศิลาฤกษ์ จนจนตอนนี้กำลังสร้างอย่างอย่าง อย่างเร็วเลยเพราะว่าเงินพร้อมที่นั่น เงินพร้อมเงินจากศรัทธานี่แหละ ไม่ใช่เงินรัฐเงินหลวงอะไรหรอก <coughs> พระแต่ละวัดต้องหาเงินสร้างเอง <coughs> ไม่มีเงินสนับสนุนจากไหนหรอก จากศรัทธาญาติโยมนี่แหละ สร้างวัดแต่ละบาทแต่ละสตังค์ ก็มาจากศรัทธาญาติโยมที่ร่วมบุญร่วมกุศล รวบรวมกันเป็นเงินวัดเงินวา แก้วหรือจะหมองทองหรือจะเศร้า สมบัติของ พระผู้เป็นเจ้าจิรังการ นานท้านานช้าเท่าใดบ่สูญ เงินวัดเงินวาตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอก ทำถูกก็เป็นการสร้างบารมีทำผิดก็เป็นเปรตเป็นผี พลิกแป๊บเดียวเท่านั้น ที่ สกล แต่ก่อนนะไป ไปก็นั่นแหละวัดหนองผือนั่นแหละเป็นหลัก ท่านอาจารย์ มหาพยุงนะท่านอยู่ตอนนี้ หนองผือนาใน ท่านอาจารย์พยุง ข้างๆหนองผือนาในข้างๆวัดหลวงปู่วิริยังท่านก็ไปสร้างเจดีย์เอาไว้ เจดีย์หลวงปู่มั่นเอาไว้ตรงนั้นข้างๆกับ ข้างๆกับวัดนั่นแหละ ตอนนี้ก็เลยมีเสนาสนะใหญ่ขึ้นมาข้างๆวัด ก็รู้สึกแปลกตาเหมือนกันเมื่อเราไปเจอแต่กุฏิหลวงปู่มั่นโดดเด่น อยู่พอไปเจออาคารหรืออะไรมันก็แตกต่างไปจากเดิม พอเราไปเราก็เจอแต่กุฏิหลวงปู่มั่น ทางจงกรมกุฏิเล็กๆน้อยๆไปตอนนี้แล้วก็ ก็มีเสนาสนะใหญ่มีเจดีย์มีอาคารเยอะเลย ที่หลวงพื้นนาไหนนะ แต่ก่อนนั้นไปบ่อย ไปบ่อยก็คือหนึ่งเขียนประวัติให้หลวงตา วัดป่าบ้านตาดเราไปเขียนประวัติแล้วก็ไปดูกุฏิท่านที่เคยอยู่ที่หนองผือนาใน นะแล้วก็พระบาทหลวงปู่ลีผาแดง ท่านก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็ไปดูพอเขียนประวัติให้หลวงปู่ลีผาแดง ก็เกี่ยวข้องกับหนองผือนาใน วัด เก่าวัดหลักของหลวงปู่มั่น ที่ท่านมาอยู่ใน ช่วงวาระท้ายของชีวิตของท่าน ที่หนองผือนาใน เสนาสนะกุฏิเก่ารักษาไว้อยู่นะ กุฏิหลวงตาวัดป่าบันตาหลังเล็กๆพอมุดเข้าไปได้ มันโตโตอยู่ไง แต่ก่อนมันหลังเล็กจริง หลวงปู่มั่นก็กุฏิหลังเล็กๆนะบุญบารมีหลวงปู่มั่นขนาดนั้นท่านก็ไม่สร้างใหญ่ ประจวบกับยุคสมัยนั้น การสร้างอะไรก็ไม่อำนวยหรอก ทุกวันนี้อะไรก็ใหญ่หมดตามวัดศาลาก็ใหญ่ เจดีย์ก็ใหญ่กุฏิก็ใหญ่โบสถ์ก็ใหญ่ วิหารก็ใหญ่ big size เลยตอนทุกแต่ก่อนนี้เล็กๆ small เล็กๆ กุฏิก็กุฏิหลวงตากุฏิหลวงปู่หลวงตาที่หนองผือนาใน ประตูเสาบันได สองสามขั้น นี้เดียว พอเข้าไปอยู่ไปนอนได้ที่สร้างพระอรหันต์อรหันต์ท่าน <coughs> เป็นที่แบบนั้นจริงๆที่เจริญรุ่งเรืองในทางธรรมะเป็นที่แบบนั้นไม่ใช่ที่หรูหรา หรูหราฟุ่มเฟือย ไม่หรูหราเลยนะ ไม่ฟุ่มเฟือยเลยนะท่านใช้ ไม้แผ่นตีๆหลังคาก็ง่ายๆไปดูแล้วก็มองดูท่านมองดูเรา แต่ยุคปัจจุบันนี้ บางองค์ บางท่าน แต่เทียบแล้วต่างกัน แม้ในองค์ที่เคร่งครัดในยุคปัจจุบันนี้ก็ เทียบไปแล้วก็มีทุกอย่างเต็มวัดเต็มวาไปหมด ที่เขาว่าเคร่งว่าครัดกันนั้นนะแต่ว่าถ้ามองไปดูกับ หลวงปู่นาไหนแล้ว ห่างกันกับครูบาอาจารย์สมัยก่อนลิบลับ เขาว่าห่างกันราวฟ้ากับดินกรรมฐานยุคนี้ กรรมฐานยุคนี้กับกรรมฐานยุคก่อน ห่างกันราวฟ้ากับดิน บุญบารมีของหลวงปู่มั่นก็ทำให้คนนับถือบูชาทำบุญทำทาน ลงใจ พอลงใจก็ทำบุญกันเอาใหญ่เลยทำบุญกันไม่ยั้งเลยแหละ เพราะเขาลงใจ เชื่อ เลื่อมใสเชื่อบางทีเขาเชื่อว่าองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ องค์นั้นเป็นพระอริยะนะ พอเขาเชื่อแล้วก็ทำบุญ ใหญ่เลยแต่พอทำไปทำมาก็ไม่เป็นอย่างที่เขาคิดเขาฝันไว้ เขาก็คงเสียใจอยู่เหมือนกันนะ ฉะนั้น อาการที่จะเป็นเหมือนหลวงปู่มั่น หลวงปู่ สิงห์คันธยากโมหลวงปู่ฟานาจโร หลวงปู่ชอบฐานสโม หรือเป็นเหมือนอย่างองค์พระแม่ครูจารย์หลวงตา มหาบัวญาณสัมปันโนอย่างนี้เป็นต้น มันหายากนะ พระชั้นนั้นหายาก หรือจะเป็นแบบนั้นก็หายาก ทั้งความรู้นะ ทั้งความประพฤตินะ เหมือนพระพุทธเจ้านี่ที่ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะวิชาจรสัมปันโนนี่ยาก ทุกวันนี้จะเอาแบบนั้นนั้นยากจริงๆแม้แต่เราเราท่านๆที่เห็นเห็นกันอยู่นี่ก็ ไม่ใครจะไปทำได้อย่างนั้นนะ รู้สึกห่างกัน เทียบเทียบท่านไม่ได้เลยวัดรอยไม่ได้เลย ฉะนั้นจะไปอวดตัวอวดเก่งก็ชั้นครูบรมครูนั้นยาก ท่านอยู่ กับดินกินกับทราย อยู่นั้นท่านจริงๆนะอยู่ ไม่เหมือนเราจริงๆอย่างองค์หลวงตาบำบันตาดห้องนอนท่านก็จะมีหมอนหนึ่งอันเสื่อหนึ่งอัน แล้วก็ยามท่านแล้วแล้วก็สังฆาติของท่าน มีแค่นั้นนะเราไปนวดขากับหลวงพ่ออุ่น ไปนวดขาหลวงตาครั้งแรกที่เราไปอยู่บำบันตาดนะ พอถึงเวลาจังหันเสร็จอย่างนี้ นวดขา ใครจะไปต้องไปดักหลวงปู่อุ่นเพราะหลวงปู่อุ่นขึ้นกุฏิท่านได้ นะต้องไปดักหลวงปู่อุ่นก่อนขอหลวงปู่อุ่นก่อน วันนี้ขอไปด้วยนะครับท่านอาจารย์ <laughs> ขอไปด้วย ขอขึ้นนวดด้วยท่านก็จะเลือกไปเอาเอาไปนะ เอาไปดูกุฏิท่านนะ เป็นบันไดบันไดขึ้นไปเปิดเข้าไปในห้อง ไม่เคยมีหรอกพัดลมไม่เคยมีหรอกไฟฟ้า ไม่มี ก็มีเสื่อ หนึ่งผืน ผ้าอาบน้ำฝนสีแดงๆก็เป็นผ้าปูและหมอนหนึ่งใบ มองดูกวาดดูในห้องมีสังฆาของท่าน จีวรของท่าน แล้วก็มีตู้หนึ่งใบสำหรับวาง พระธาตุของครูบาอาจารย์ที่คนมาถวายท่านไม่ว่าเป็นของปู่มั่น ครูบาอาจารย์คนอื่นนะก็ใส่ตู้ได้ไว้ตู้เล็กๆนะ สมบัติของหลวงตา มีแค่นั้นแหละ มีแค่นี้เท่านั้นแหละ ไม่ได้มีที่เก็บไตรจีวรเก็บบาตรเก็บอะไรเหมือนพวกเรานะที่มีของในกุฏิเยอะๆมันไม่มีไม่มีอะไรเลยเลยมีอยู่แค่นั้นแหละ เราบอกโอ้ย เราเห็นพระมาเยอะเนาะ เห็นพระองค์นั้นรู้จักครูบาอาจารย์องค์นั้น ในเมืองนอกเมือง หรือว่าผู้มียศถาบรรดาศักดิ์เราก็รู้จักท่านมาหรือครูบาอาจารย์อื่นๆเราเคยไปหา เข้าไปในกุฏิก็มักจะมีของเพราะคนถวายของใช่ไหม <coughs> มักจะมี สิ่งนั้นสิ่งนี้ เก้าอี้สักตัวก็ไม่มีแล้วก็นั่งพื้น สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรก็ไม่มีสักอย่างเดียว มีอยู่นั่นแหละก็คือเสื่อหนึ่งพื้น เสื่อหนึ่งพื้นผ้าอาบน้ำปูแล้วก็มีหมอนอยู่หนึ่งใบมีใบเดียวนั่นแหละหมอนเนี่ยในห้องนั้นน่ะ หมอนเหลี่ยมๆนะ แล้วก็มีสังฆาและจีวรท่าน มีอยู่แค่นั้นน่ะ ปูนอนก็เอาผ้าปูอย่างนั้นน่ะ ผ้าตามน้ำฝนปู นี่ในวัย ในวัยแปดสิบ แปดสิบนะแปดสิบนิดๆนะแปดสิบอะ เราไปในวัยท่านจะแปดสิบแล้วมั้ง อ่า พอท่านช่วยชาติเก้าสิบอายุเก้าสิบปีท่านช่วยชาติ ปี สี่หนึ่งนี่ท่านเก้าสิบปี แต่นั้นก็ยังประมาณ แปดสิบนิดๆอ่ะ ดูด้วยพระดังๆอย่างเงี้ยใครจะไปทำอย่างท่านได้ ท่านไม่มีเลยรถท่านก็ไม่มี ไม่มีข้าวไม่มีของอะไรเลยไม่มีของสั่งสม ทีนี้วันหนึ่ง หลวงปู่มหาบุญมีที่ วังเลิง วังเลิงนี่มหาสารคามมั้ง ล่วงไป หลวงปู่มหาบุญมีเคยอยู่ด้วยกันกับท่านที่ห้วยทราย ป่าปู่มหาบุญมีท่านล่วงไปตายก็คือตายนั่นแหละ ตายแล้วเขาก็นิมนต์ท่าน ท่านก็ไปเยี่ยมศพไปเทศด้วยเลย เราก็ไปกับท่านสององค์ชูเป็นคนขับรถนะ ท่านก็ให้เราติดตามเวลาใครจะติดตามท่านนี่ไม่ใช่ใครจะไปกับท่านได้นะ ท่านจะเป็นคนเลือก ท่านจะเป็นคนเลือก คือพระจังหันเสร็จนี่ก็จะกลับกุฏิไม่เพ่นพ่านไม่ได้ เพ่นพ่านให้ท่านเห็นขวางหูขวางตาไม่ได้นะมันเดินทั่วไปเหมือนพวกเราเดินอยู่ในวัดเนี่ย พระองค์นั้นอยากจะเดินไปตรงนั้นพระองค์นี้เดินไปตรงนี้ ไม่ได้นะ อันนี้เราก็ทำไม่ได้วัดเราก็ทำไม่ได้ไม่มีปัญญาทำอย่างท่านด้วย ไม่ชี้แม่ขาวอย่างนี้ กินข้าวยังมากินศาลาไม่ได้เลยเนี่ยศาลาอย่างเงี้ย ถ้าไม่ออกมานะ อยู่ในนั่นแหละเขตเขตแม่ชีนั่นแหละเขตคนวัดเนี่ยออกมาไม่ได้เลยนะ มาฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรนี่ก็ยังไม่ได้ออกมานะอยู่ในนั้นแหละ จะมีพระเนี่ยในจัดอาหารใส่ถาดนี่ส่งไปกุฏิแม่ชี มีรถเข็นส่ง มีพวกผู้หญิงอ่ะเข็นส่งไป กุฏินี้กุฏิแม่จันดีหนึ่งถาดกุฏิ นั่นกุฏินี้ <laughs> ไม่ได้ออกมานะ แล้วไม่ต้องออกมาด้วย ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายในเขตวัด อยู่ในวัดนั่นแหละแต่มาวุ่นวาย รู้สึกว่าไม่เคยเห็นกันเลย <laughs> เราเราอยู่บนตาดเราก็ไม่เคยเห็นพวกผู้หญิงที่อยู่บนตาดเหมือนกันว่ามีใครบ้าง เว้นแต่ท่านอนุญาตเวลาไปซ่อมอะไรสักอย่างหนึ่งท่านจะสั่งเอง อันนี้ แบบของท่านนี่คนทำตาม ยากนะ พระเนี่ยจะเดินเป็นบ้านไม่ได้ จะไปไหนนะก็ต้องเรียกเองว่า องค์นี้นะอย่างไปวังเลิงนี่ท่านเรียกเราเราก็ไปกับท่าน ไปกับท่านท่านก็เทศ ไปกับเราก็เดอเดอดาดาแหละ ท่านเป็นกรรมฐานใหญ่เนาะ ท่านคล่องในความสงบจริงๆและท่านก็ไม่ใคร่จะไปสนทนาอะไรกับใครง่ายๆท่านกำหนดเวลาเก่ง เวลาไหนที่เขานิมนต์ท่าน ท่านจะต้องไปถึงเป๊ะไม่ก่อนไม่หลังเพราะท่านกลัวคนกวนท่าน ท่านท่านไปถึงต้องได้เวลาอันเหมาะอันควรจริงๆท่านกะเวลาของท่านท่านดูนาฬิกาตลอดเลย งหมดเวลานี้ออกจากนี้ถึงนี้กี่นาที ท่านคำนวณของท่านหมดเลยประมวลประมวลหมด ท่านรู้เลยว่าจะจากนี้ไปถึงนี้กี่นาทีจากนี้ไปถึงนี้กี่นาที รถวิ่งแค่นี้ไม่เร็วนะ พอไปถึงนั้นเทศคนเต็มไปหมดเลย คนมาฟังเทศท่านนั้นเทศเด็ดๆนะ พอเขาถวายข้าวถวายของนะ ถวายจีวรถวายอะไร แต่เราผู้ติดตามเนาะ เห็นเขาถวายของท่าน <laughs> เราก็เราก็ต้องถือจีวรที่เขาถวายท่านใช่ไหมเขาบังสุกุลก็อะไรใช่ไหม ถือตามหลังท่าน พอท่านหันมาเอามาทำไม เขาถวายที่ไหนก็เอาไว้ที่นั่นมอบให้คืนวัดเขา ทุกอย่าง เราไปเทศบาล หรือว่าไปที่ไหนเราไม่เคยเอาของจากวัดไหน ไหนเลยนะ <laughs> ไม่ว่าจะตุปัจจัย ไม่ว่าคนถวายอะไรทั้งหมดเนี่ยท่านไม่เอาเลยนะ เรานี่ก็เด๋อเด๋อดาดาเนี่ยไม่รู้ความอ่ะ เราไปอยู่ใหม่ ไม่รู้ความ ทั้งจะถือจีวรถือของที่เขาถวายท่านท่านก็ดูเอาสิ ของเกิดที่ไหนอยู่ที่นั่น มอบคืนให้ท่านเจ้าวาดทุกอย่าง ทุกอย่างจตุปัจจัยหรือใครถวายเต็มไปหมดอ่ะ ท่านไม่เคยเอาของเลยนะ ไม่เคยเอาเงินไม่เคยเอาจีวร มอบทำบุญให้กับวัดนั้นนั้น นี่เป็นนิสัยของกรรมฐาน ท่านสะอาดสะอ้านเรื่อง จตุปัจจัยทายทานเงินทองจริงๆไม่ติดในวัตถุเสียจริงนะ แต่ดูในกุฏิท่านนะ ใครจะกล้าเดินไปกุฏิท่าน ก็กล้าเดินไปก็ตอน ตอนนี้แหละตอน ที่ไปนวดนี่แหละนะข้อที่หนึ่งตอนไปนวด ข้อที่สองตอนหลังจากจงกรม ในวันที่ ที่หลังจาก หลังจากจังจังหันแล้ว บางทีท่านก็ทางจงกรมเนี่ย เห็นกุฏิท่านมันร้อนมาก ร้อนจริงๆอุดรเนี่ย ต้องแอบเอาน้ำใส่ถังนี้ไปลาดใต้ถุนกุฏิท่านเอาไว้ ให้ไอเย็นมันขึ้นสักนิดสักหน่อย ท่านไม่ได้มีเครื่องอำนวยความสะดวกนะในวัยแปดสิบ แปดสิบกว่าของท่าน ท่านรักษาปฏิปทา ของหลวงปู่มั่น จริงๆเห็นท่าน ตอนเช้าก็เดินจงกรมก่อนออกมาศาลา มาศาลาเสร็จแล้วท่านก็เดินจงกรมก่อนออกบิณฑบาต แล้วก็ดัดตัวสักเล็กน้อย แล้วท่านก็ออกบิณฑบาต ท่านเดินขึ้นศาลาเนี่ยท่านไม่ได้คุยกับใครเลย ท่านขึ้นศาลาท่านก็กราบพระ ยากที่ท่านจะคุยกับพระรูปใดรูปหนึ่ง องค์ใดองค์หนึ่งท่านก็ไม่คุยง่ายๆเว้นแต่มีอะไรที่ท่านจะต้องสั่ง เป็นพิเศษเท่านั้นเอง อันนี้ กรรมฐานหนึ่งที่พูดนี่ กรรมฐานหลวงปู่มั่นหลวงตานะเราไปเห็นมาเนาะ เห็นห้องท่านที่เราไปอยู่ใหม่ๆแล้วเรา เออห้องพระกุฏิ กุฏิไม่มีของเลยเหรอ ไม่มีสักอย่างเลย มีอาสนะไว้นั่งหน้าห้องอันหนึ่งไว้รับแขก มีกระโถน มีหนึ่งใบ ไม่เห็นมีอะไรเลย เก้าอี้ท่านก็ไม่ยิ่งเป็นเก้าอี้นั่งเนี่ยท่านไม่คนไม่ชอบ เก้าอี้ต่างๆเนี่ย พระขุนนาง พระมักสะดวกสบาย เอามาทำไม เก้าอี้ยังไม่ได้เลย นั่งจะน้ำปานะที่โรงปานะก็เป็นตั่ง ตั่งนั่งยองๆเล็กๆนะ คนละอันละอัน ท่านก็เป็นของท่านแบบนั้นจริงๆอันนี้แหละจะมามี ต่างๆจะมาพูด มาอะไรนี้ในวัดอีกแบบหนึ่ง คนนอกวัดอีกแบบหนึ่งคนนอกวัดเขาเข้ามามาทำบุญทำทานท่านเทศหัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใส เทศและท่านเป็นพระอารมณ์ที่ดีที่สุดเลยหลวงหลวงตาเนี่ย ใครมาเห็นท่านก็จะชอบเพราะว่าท่านอารมณ์ดี ใจดี นี่หมายถึงคนนอกวัดก็มาฟังนะท่านก็จะเทศ แต่ในวัดเนี่ย อีกแบบหนึ่งนะ ท่านจะไม่เล่นกับพระกับคนในวัดเลยเว้นแต่สัตว์ เว้นแต่กระรอกท่านก็พูดกับกระรอกไป เดินไป ท่านเดินผ่านกุฏิอย่างกุฏิเราเนี่ยยังไง ท่านพูดท่านอยู่คนเดียวนะพูดกับสัตว์เนี่ย ทะเลอทะล่าจะไปสวนขึ้นกับท่านไม่ได้นะ ท่านก็พูดของท่าน กับสัตว์กับเม่นกับ นกยุงกับกระรอกกับอะไรต่างเนี่ยต่างๆเนี่ยท่านก็พูดของท่านไป ท่านเดินไปมือขัดหลังเดินไปวัยชราของท่าน เดินตรวจวัดดูโน่นดูนี่ตาท่านไว แวบเดียวเท่านั้นแหละ เป็นตาเลยว่า ตาเสือนะ ตาไวมากแล้วตาไก่ป่าก็แล้วกันตาไก่ป่านี่ก็ไว แวบ แวบเดียว มองแวบเดียวท่านมองเห็นละท่านรู้ละองค์นี้เป็นอย่างนี้องค์นั้นเป็นอย่างนั้น ท่านไม่ใช้เวลานาน แวบเดียว แต่วินิจฉัยออกมาพร้อม ด้วย สติสมาธิและญาณฌานของท่าน กับคนนี้แป๊บเดียว นี่กรรมฐาน นี่พูดถึงกรรมฐาน ที่มาจากหลวงปู่มั่นนะนี่มีโยมสกลนครมาก็เลยพูดถึงว่า เราไป กับท่านไปสกลนะก็คือไปวัดหลวงปู่แบน ธนากโรนะไปกับท่าน ไปกับหลวงตาก็ด้วยบรรดาท่านพาไป ก็ติดตามท่านไปนะก็ไปอยู่กับท่านนั้นมีงานศพหลวงปู่มหาบุญมี ที่นั่นแหละ ที่วังเลิงนั่นแหละ ไปในคราวนั้นนะก็ ท่านไปเทศก็ได้เห็นว่าเวลาท่านเทศเสร็จเนี่ยเราก็ไม่รู้ความนะ ไม่รู้ความนะ ท่านก็เอาไปสั่งสอนนั่นแหละ จีวรก็ถวายท่านอะไรท่านเราก็ถือ ท่านดูเอา ท่านดูเอาอย่างเด็ดๆเลยนะ เพราะว่าท่านเป็นพระที่ไม่ ไม่เอาข้าวเอาของไม่ขนข้าวขนของ แต่ขนไปจากวัดให้ผู้อื่นเนี่ยเจ๋งที่สุดเลย ไปไหนก็ต้องมีรถใส่ของไปแม้แต่ไปงานหลวงปู่มาบุญมีเนี่ยของก็เต็มรถไปละ แต่ไม่เอาของกลับแต่เอาของไป ทุกงานทุกที่ทุกโรงพยาบาล เนี่ยกรรมฐานหนึ่งหลวงตานึกถึงหลวงปู่มั่น ก็คงเป็นแบบเดียวกันนั่นแหละเป็นกรรมฐาน จริงๆนะเนี่ยนี่สกลนครในเมือง เมืองวัดกรรมฐานวัดธรรมยุทธ์เยอะนะ สกลนครอุดร เป็นเมืองที่มีวัดฝ่าย อรัญญวาสีฝ่ายวัดป่านี่เยอะนะเนี่ย นี่นี่มาจากสกลนี่ก็เลยได้พูดถึงเรื่องสกลให้ฟังนะ อันนี้รับพรเนี่ยท่านอาจารย์ท่านให้พรท่านอาจารย์ท่านเมตตาท่านอยู่นู่น วอชิงตันนู่น อาจารย์ขอโพยในวัน นิดหนึ่ง วันนี้ให้พรอะไรก็มีวันประจำวัน วันนี้วันศุกร์นะ วันศุกร์กาเลสีตังพุตตาโภคาสามบทนะ
ถวายชา
ถวาย อืม
น้องเอ่อถวายชากับ กรดให้พระอาจารย์จำพรรษาเนี่ยค่ะ
อืมถวายขึ้นมาเลยอืม
แฟนไม่ได้มาป่วยอะค่ะอยากมา
แล้วอืมอืม
ค่ะ
เป็นอะไรป่วย
แกปวดท้องนะคะ
อืม
ตั้งใจจะมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะแต่ว่าวันกลับจะพามาลาพระอาจารย์
มีแต่ อืมไหนๆมีแต่คนป่วย
เพราะว่า
แม่ชีก็
ฝาก แต่งงานมาให้พระอาจารย์นั้นให้ก็เลยต้องรอนิดนึง
อืม สาธุ